โครงการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่ผลิตภัณฑ์ชุมชน ตำบลหูทำนบ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโครงการตามนโยบายยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ดำเนินการโดยสำนักงานบริการทางวิชาการ โดยชุมชนสุขสำราญเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ประกอบด้วย 8 หมู่บ้าน จำนวน 950 ครัวเรือน ซึ่งเป็นชุมชนเป้าหมายในการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น และตั้งอยู่ใกล้ศูนย์อุดมศึกษาปะคำ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ที่ตั้งอยู่ตำบลหูทำนบ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนสุขสำราญมีหลากหลายได้แก่ การจักสาน การทอผ้า การทอเสื่อกก ส่วนใหญ่เป็นการผลิตงานตามวิถีพื้นบ้านดั้งเดิม และมีการรวมกลุ่มอาชีพได้แก่ กลุ่มทอผ้าบ้านสี่เหลี่ยมนวลทอง โดยมีแม่มะลิเป็นประธานกลุ่ม กลุ่มทอเสื่อกกมีแม่เล็ก เป็นผู้ที่มีใจรักในการทอเสื่อกก การพัฒนาภูมิปัญญาในครั้งนี้ประกอบด้วย การพัฒนาลายมัดหมี่ของชุมชน โดยรองศาสตราจารย์สมบัติประจนสาร เป็นวิทยากรฝึกอบรมการออกแบบลายมัดหมี่ ทำให้ได้ลายมัดหมี่ลายใหม่ที่เป็นอัตลักษณ์ โดยมีชาวบ้านได้ร่วมกันออกแบบและตั้งชื่อ ลายสี่เหลี่ยมนวลทอง ลายเพชรประคำ เป็นต้น การย้อมกกเพื่อให้ได้เทคนิคสีติดทนนานไม่ตกสี โดยมีอาจารย์อุกฤษ วงศ์จำปา เป็นวิทยากรอบรมเทคนิคย้อมเสื่อกก การแปรรูปผ้าขาวม้า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม เพื่อให้มีสินค้าที่หลากหลาย ผลการพัฒนา ผลที่เกิดจากการดำเนินโครงการทำให้เกิดการรวมกลุ่มทำกิจกรรม และสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้กับสมาชิกในชุมชนซึ่งอยู่คนละหมู่บ้าน ทำให้ผู้สูงอายุเกิดรายได้จากการทอเสื่อกก และภูมิปัญญาอื่น ๆ ในชุมชนถูกสื่อสารไปในวงกว้างขึ้น ทำให้สมาชิกในการทอเสื่อกกทั้งขายวัตถุดิบ ส่งเสื่อกกเพื่อการแปรรูปต่อไป ชุมชนมีลายหมี่ที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเอง เสื่อกกมีลายหลากหลายเพิ่มขึ้น และส่งขอรองรับมาตรฐานต่อไป
อาจารย์เข้ามาให้ความรู้ให้การ เรียนรู้ ทางย้อมเสื่อ ย้อมไหล แล้วก็งานอาชีพแบบว่าเป็นผ้างานผ้า อันนี้เป็นงานไหลของกลุ่มแม่บ้านหมู่ 16 สี่เหลี่ยมนนทอง ความสุขมีค่ะ มีคือการได้ทำ
แต่มันได้หลายอยู่ปีหนึ่งอยู่ได้20,000กว่าบาท
มีความสุขบ่
เออก็พออยู่
รักไหมเนี่ยอาชีพ
โอ้ถ้าบ่รักมันเฮ็ดบ่ได้นานปานนี้ดอกอาจารย์
พวกนี้เป็นภูมิปัญญา โอ้รักสุดยอด
ใจรัก
หลังจากที่ราชภัฏเข้ามาส่งเสริมก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในการได้พบปะกัน การได้พูดคุยกัน การได้ เสริมสร้างในการ สร้างสรรค์งานขึ้นมา เพิ่มลวดลายและสีสันมากขึ้นค่ะ เป็นการต่อยอด ทำให้สินค้าขายได้มีราคาสูงขึ้นค่ะ เป็นที่รู้จัก กับ ส่วนต่างๆ ในหมู่บ้านต่างๆนะคะ
สำนักงานบริการทางวิชาการ ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดโครงการในครั้งนี้ รองศาสตราจารย์มาลินี จุโฑปมา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อาจารย์ดร.พิสมัยประชานันท์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่น ชุมชนสุขสำราญ ตำบลหูทำนบ อำเภอปะคำ นักศึกษาสาขาวิชาการพัฒนาสังคม ร่วมบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชา